รื่องข่าวล่าสุดว่าเป็นหนึ่งในนางเอกที่ซุ่มคบแฟนเจ้าของโรงแรม
เจ้าของโรงแรม
หรอยังไม่เห็นข่าวที่จริงค่ะ
ดัง เออ
มันมีมันมีคนออกราย
ค่ะ
มีรายชื่อห้านางเอกแล้วเราเป็นหนึ่งใน
ชื่อออกมามา
เป็นรายชื่อแบบตรงๆเลย
นั้น
หรอ
ใช่
ให้ทาย
หนึ่งในห้าเลยค่ะคุณนะ
ม
เอีอ
จริง
ไม่ใช่ค่ะ
เออ
<laughs> ไม่มีใครแบบเกี่ยวกับทำงานโรงแรมอะไรมา
ไม่ใช่ ไม่มีใครเลย
ไม่มีใคร คือไม่ใช่เช็คได้เลยหรือ
เด่นชัดมาก
ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
ยังคะเบ ล เออ
สมมติเป็นเรื่องความ
ต่อคิวพระแม่ลักษมีอยู่ ใช่ค่ะเป็นธุรกิจแรกของเบลนะคะ Joe's Banoffee ค่ะหรือว่าเอ่อถ้าอยู่ที่วงเวียนใหญ่จะชื่อโจสามหกห้าค่ะก็เป็นร้านขนมเล็กๆของเบลค่ะ
ทำไมถึงเป็นเป็นบันนอฟฟี่ทำไมถึงอยาก
คือเบลอะชอบทานอยู่แล้ว แล้วก็เบลรู้จักกับพี่โจที่เป็นหุ้นส่วนค่ะมานานแล้ว ก็เลยชวนเขาจากเชียงใหม่มาเปิดที่กรุงเทพมาร่วมกันค่ะ
เป็นไงคะเห็นแบบลูกค้าเยอะแยะมากมาย
คือที่จริงตอนแรกตั้งใจว่าจะลองตลาดเออจะตั้งใจขาย Delivery ซะส่วนใหญ่ แต่ว่าปรากฏว่าคือคนให้การตอบรับดีมากๆจนทำขนมไม่ทันค่ะ ใช่ก็
เปิดซะเลย
ก็ไม่ค่ะ เออมันก็เปิดควบคู่กันไปอยู่แล้ว แต่ไม่คิดว่าคนจะให้การสนับสนุนเยอะขนาดนี้ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ตอนนี้ก็คือเพิ่มรายการผลิต เพิ่มกะ กะเช้ากะกลางคืนทำขนมทั้งวี่ทั้งวันเลยค่ะ
มันมีปัญหาที่แบบว่าทำอะไรไม่ทันส่งไม่ทันอย่างนี้มีไหมเบล
ลงทุนเยอะไหมพี่เบล
คือมีค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่โจเขาก็อยู่ที่เชียงใหม่ด้วยค่ะแล้วพอมากรุงเทพอะทุกอย่างมันต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลยทั้งเรื่องระบบคนจัดการจัดการครัวหลังบ้านหรือว่าจะเป็นเอ่อวัตถุดิบอะไรต่างๆอะค่ะใช่ซึ่งเราก็ไม่เราก็ไม่ได้คาดคิดว่าเออผลตอบรับมันจะดีขนาดนี้ด้วยตอนแรกเราก็เลยไม่ได้เตรียมตัวใช่แต่ว่าตอนนี้ก็คือพยายามอุดรูรั่วทำระบบจัดการทุกอย่างเรียบร้อย
อืม
เบลทำหน้าที่อะไรใน
ค่ะ เบลหลักๆเป็น พี อาร์ ค่ะ
อ่ารับ
ใช่ตอนนี้ก็คือมีที่สาขาที่วงเวียนใหญ่ แล้วก็มีครัวกลางอยู่พระรามเก้าแต่ว่ากำลังจะเปิดเป็น Hidden Cafe ที่พระรามเก้าอีก
อ่า
ค่ะ แล้วก็เดือนพฤศจิกาก็ร้านเดี๋ยวจะเปลี่ยนโฉม
เนี่ย
จะ X กับศิลปิน ก็จะมี
อ่า
wrap ตึกมีมุมถ่ายรูปอะไรต่างๆ packaging ต่างๆ ก็คือจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยค่ะ
ลงทุนเยอะไหมพี่เบล
เอาจริงๆก็ประมาณหนึ่ง
หลักล้านถึงไหม
ก็ถึงค่ะถึง
ก็มันเป็นธุรกิจแรกแต่ว่ามันก็ไปได้สวยเลยเนอะ
อืม ใช่ค่ะก็โชคดีมากๆรวมถึงแบบเบลหุ้นทั้งพี่โจพี่โจก็คือเป็นหลักๆเรื่องครัวแล้วก็มีพี่พลอยที่มาทำด้วยกันเป็นผู้จัดการก็คือเรื่องการจัดการต่างๆการ
เออ
manage ค่ะ
ถ้าเป็นแฟนอยากเจอเบลต้องไปสาขาไหนคะ
โอ้ยตอนนี้ต้องที่วงเวียนใหญ่ค่ะ
ไปเข้าร้านทุกวันไหมคะ
ไม่ทุกวันค่ะ
เป็นสุ่มดวงเอา
<laughs> เข้าเท่าที่เห็น <laughs> ค่ะ
แต่ถ้าเข้าร้านก็พยายามจะแจ้งบอกใช่ไหม
ใช่ใช่ ค่ะ
เหมือนร้านเราเป็นแหล่งรวมดาราเหมือนกันนะคนเหมือนต้องแวะไปเช็คอิน
คือเบลอะเบลอะตอนแรกๆก็คือบอกทุกคนว่าเบลยังไม่ได้จัด grand opening นะแต่ว่าอยากจะชวนพี่ๆน้องๆมาช่วยกันชิมขนมว่าเออโอเคไหมชอบกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือพอหลังๆมาก็เริ่มมี
อืม
direct ส่งมาแล้วว่าเฮ้ยเข้าร้านวันไหนบอกด้วยนะเบลก็เลยเหมือนต้องเซตวันว่าเออเดี๋ยววันนี้เบลเข้าชวนพี่ๆมามา เหมือนมา joy moment กันมากินขนมกันนะคะ
แบบนี้จะมีจัด grand opening ไหมเพราะว่าเหมือน
ไม่มีแล้ว
เหมือนเพื่อน grand กันไปหมดแล้วเนาะ
<laughs> ไม่มีมันแบบมันเลย
อันนั้นก็เหมือนแกไปแล้ว
grand ไปแล้วเนาะ
มันเลยจุดนั้นไปแล้ว
คนเยอะมาก
แต่ว่าเอ่อเดือนพฤศจิกายนเนี้ยก็คือจะเป็นงานใหญ่อีกหนึ่งงานในงานเปลี่ยนโฉมค่ะ
อ่า อ่า อ่า
จะจะวางไว้ว่าจะกี่สาขาดีหรือยังไงไหม
ยังไง
คือตอนนี้ก็มีสองสาขานี้แหละที่วงเวียนใหญ่แล้วก็พระรามเก้ากำลังทำอยู่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเร็วๆนี้อีกค่ะในเมืองค่ะ
ก็คือสามสาขาภายในปีนี้บ้านหรือว่า
หวังว่าจะภายในปีนี้เอ
อืม่
อพระรามเก้าเปิดได้ประมาณต้นปีหน้าค่ะ
อ๋อ
มันมันไวเกินที่เราคาดไว้ไหมว่าปีนึงแบบว่าโอ้โหได้หลายสาขาเลย
ใช่คืออันนี้คือมันเป็นธุรกิจแรกที่เบล ลงมาทำด้วยแล้วก็เราได้เห็นถึงปัญหาอะไรทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในระยะทางหมดเลยอ่ะแล้วมันดีมากๆเลยอะค่ะที่แบบเออเราเราเหมือนเราก่อร่างสร้างตัวสิ่งนี้ขึ้นมาจริง
หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ
ๆสาธุค่ะ
<laughs>
คือก่อนอื่นอะต้องพูดกับว่าเรามั่นใจว่าขนมอร่อยไม่งั้นเราไม่กล้าขายใช
เออ
ช่วง่นี้ก็เลยทุ่มเวลาให้กับธุรกิจไปก่อนใช่ไหมคะ
ด้วยค่ะคือส่วนหนึ่งอ่ะเพราะว่าละครพรหมลิขิตอ่ะปิดแล้วแล้วเบลอ่ะยังไม่ได้รับละครเรื่องใหม่ยังไม่ได้รับงานแสดงใหม่เบลก็เลยมีเวลาค่ะ
อ่ะเรื่องข่าวล่าสุดเราว่าเป็นหนึ่งในนางเอกที่ซุ่มคบแฟนเจ้าของโรงแรม
เจ้าของโรงแรม
หรอยังไม่เห็นข่าวที่จริง
ดัง
มัน
เออ
ค่ะค่ะ
มีมันมีคนออก
มีรายชื่อ
มีรายชื่อห้านางเอกแล้ว
รายชื่อออกมามา
ห้านางเอกดัง
เราเป็นหนึ่งในนั้น
เป็นอะไรชื่อแบบตรงๆเลย
หนึ่ง เราคือหนึ่งในนั้น
หรอ
ไม่
ให้ทาย
หนึ่งในห้าเลยค่ะคุณนะ
ม
เอีอ
จริง
ไม่ใช่ค่ะ
เออ
<laughs> ไม่มีใครแบบเกี่ยวกับทำงานโรงแรมอะไรมา
ไม่ใช่ ไม่มีใครเลย
คือ
เช็ค
หนึ่งชัด
ไม่มีใคร
direct เช็ค direct หรือ
มาก
ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
ยังคะเบ ล
เออ
ที่มาขายขนมจีบนี่ก็คือไม่มีเลยเป็นเจ้าของโรงแรม
ไม่มี
ที่ไม่ใช่เจ้าของโรงแรมก็ไม่มีหรอ
เออมีไหมที่ไม่ใช่เจ้าของโรงแรม
ไม่มีไม่มีจริงๆ
ใน direct ก็ไม่มีเหรอเบล
ไม่รู้อันนั้นไม่รู้อันนั้นเรียกว่าไม่รู้แล้วกันแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้คุยกับใครในเชิงนั้นเลยค่ะตอนนี้
ต้องให้คุณพลอยกลับไปเช็คระบบหลังบ้านอีกทีไหมคะเออ
<laughs> อาจจะต้องลองดูเนาะเผื่อว่าเราตกหล่น
เออ
ไม่หลังจากที่เราบอกว่าเหงาๆเริ่มอยากจะมีคนคุยแล้วก็ยังไม่มีใครกล้า
<laughs> ปรากฏไม่เอาเลย <laughs> ยุ่งอ่ะ
เออ
ทำร้านด้วยอะไรด้วยค่ะ
งงงงแหมอยู่ดีก็เอ้าหาว่าเราเป็นแบบหนึ่งในห้าที่ที่แบบมีเจ้าของโรงแรมมาจีบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่งงหรอกมันก็เข้าใจได้ค่ะ
มีเพื่อนๆหรือใครส่งข่าวมาให้คุณดูไหมว่าคุณติดหนึ่งในห้านะ
ไม่มีเลยไม่ได้มีใครส่งมาเลยค่ะ
เพิ่งรู้วันนี้วันแรก
ใช่เพิ่งรู้ข้างบนแบบตะกี้อะค่ะ <laughs> ใช่
เอออ้าวแล้วแบบ
เหมือนคน
ลุ้นไหมว่าเอ้ยหรือจะมีแต่เราไม่รู้ตัวหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า
งั้นก็แปลว่าก็ยังไม่เจอไง
เออ
เออค่ะ
แต่คนก็เชียร์เรานะอยากให้แบบ
เอออยากเห็นเบลมีแฟน
เจอสักใครสักคนแล้วแหละ
ยังไม่เจอไงแม่
หรือ
เออ
อยากมีไหม
ว่าเขาทักมาแล้วให้เขาทักซ้ำไหมคะ
ก็ไม่
เออ
<laughs> ขายของตรงนี้เลยใช่
เออเปิดยังไม่
เออทักเลย
ไหม
แชทอาจจะหลุด
เออ
<laughs> เอาเป็นว่าใช่ไม่ใช่ก็เดี๋ยวว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นาทีนี้อยากมีไหมตอนนี้
เฉยๆยังไงก็ได้อะสำหรับเบลอะอืม
ไม่เหงาใด
ใช่ตอนนี้คือสนุกกับงานกับร้านด้วยค่ะอืม
ๆไม่มีเวลาเหงา
ใช่ยังไม่มีเวลาเหงาค่ะ
อย่างเจ้าของธุรกิจอย่างเงี้ยเป็นตรง target เราไหมคะ
คือเบลว่าถ้ามีมุมมองที่แบบทำให้เบลเติบโตได้หรือว่ามีมุมความคิดได้เบลก็โอเคนะเพราะว่าเบลก็รู้สึกว่าถ้าเบลจะมีใครจริงๆก็ขอให้เป็นคนคู่ใจที่สามารถเป็นคนช่วยคิดช่วยอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะแล้วก็เป็น supporter อะค่ะอืม
มีไปมูบ้างไหม
มัว
เออ
ไม่ชง
ไม่เชิงแสดงว่ามีบ้าง
เราเดี๋ยว
รวมรวม
มีติ่งบ้างนิดหน่อยใช่ไหม
รวมรวม
รวมรวมๆค่ะ
เป็นอ่ะ
ขอขอ
ถ้าสมมติเป็นเรื่องความ
ต่อคิวพระแม่ลักษมีอยู่
เออ ถ้าถ้าสมมติเป็นเรื่องความรักนี่ต้องเป็น
โพสต์ไปว่ายังไง
choice choice ไหน choice กลาง choice แรก choice สุดท้าย ถ้าคุณไปหมู่
สุดท้ายใช่
สุดท้ายด้วยเหรอ
ข้อแรกคือ
งาน
อ่า
<laughs> ใช
แต่ก็ยัง
่
ที่บอกว่าขอพระ
มีติดเนาะ
ใช
แม่ที่บอกว่าขอพระแม่มีเอารูปไปยื่นไหมคะตอนนี้เขา
่
เออ
กำลังฮิตเอารูป
ไอโชว์พระแม่ลักษมีนะโชว์เล็บ
ถามจริง เราอาจจะพลาดที่จุดนี้ก็ได้ค่ะ
เออ
ที่เราไม่ได้ทำ
มี list ไหมว่าสเปคหนึ่งสองสามสี่ห้าต้องเป็นยังไง
<laughs> ไม่แล้วค่ะ
ไม่แล้ว
อายุเท่านี้แล้ว <laughs> ไม่แต่แค่แบบเออแค่คนที่เหมือนเป็นเพื่อนกันรู้ใจกันอย่างเงี้ย support กันแค่นั้นก็พอ
ต้องเป็นคนที่ชอบทานขนมหวานด้วยไหม
ควรนะคะ <laughs> อย่ามา diet ตลอดนะไม่ได
มีใครแวะมาที่ร้านบ่อยๆหรือเปล่า
้ ไม่นะ แม่หนู <laughs> แม่หนูมาบ่อย
ผู้ชายสิ ผู้ชายสิ
นอกนั้นมากันแบบคนละครั้งสองครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
มีใครมาทุ่มซื้อขนม
เออ
ไม่ทราบไม่ได้เข้าร้านทุกวันค่
ไม่ตาย
หรือมีออเดอร์เยอะๆทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ะ ก็จะมีเหมือนพี่ๆที่เออเป็นลูกค้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะเขาก็จะชอบสั่งล็อตใหญ่ๆบางทีเอาไปงานประชุมสัมมนาอย่างเงี้ยก็มี
อ่ะโสดสนิทร้อยเปอร์เซ็นต์
สดสนิทค่ะ
โอเค
โอเค
ค่ะขอบคุณพี่เบลค่ะอิสนาย
<laughs> ขอบคุณค่ะ